สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่ศาลหลักกิโล ตาเซตาจันยายมีนะครับ FC นะครับวันนี้เดินทางมาที่นี่นะครับ ทราบข่าวว่าอาจารย์ยานะครับทหารเก่าบอกเลขแล้วก็เม็ดเดียวเหมือนเดิมครับว่าเม็ดเดียวนะครับเป็นงวดที่ห้านะครับแอดก็เลยมาตามอาจารย์ยาเลขความฝันอาจารย์ยา ไปดูไปฟังพร้อมๆกันเม็ดเดียวตัวไหนนะครับลองไปฟังดูกับอาจารย์ยานะครับ เข้ามาห้างวดเข้ามายังไงตามไปฟังดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ มาที่หลักกิโลนะครับศาลตาจันตาเซยายมีนะครับสิบแปดนะครับ เลขที่สิบแปดนะครับ ก็มาก็เจอฝนพอดีเลยดูหลักกิโลนี่นะครับ นี่ครับหนึ่งหกที่ว่าเก้าศูนย์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เข้าบ่อยนะครับนี่สองศูนย์เจ็ดเก้าก็ถือว่าเลขเข้านะครับสองศูนย์เจ็ดเก้านะครับอ่าเดี๋ยวเราไป ครับอาจารย์ยาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ไม่ได้ตามนานเลยตัวนี้
ครับได้ตามนานแล้ว
งวด ไม่ได้ตามนานนี่ยัง
ครับ
คิดเป็นยังไงบ้างเห็นว่าฝันดี
โอ้ฝันดีครับฝันดี
ฝันว่าจะไงครับ
โอ้งวดนี้ฝันว่าทหารเก่ามาบอกอีกแล้ว เหมือนเดิม ครับเหมือนเดิมทหารเก่า <coughs> มาบอกเหมือนเดิม เม็ดเดียวเหมือนเดิม ครับเม็ดเดียวแกว่าเม็ดเดียว
ทหารเก่ามายังไงนะอุ๊ย
นะเปียกนะครับฝนมันรั่ว
นามยศ อ่าทหารเก่ามาบอก
หลังคาไม่ดี
ทหารเก่าบอกยังไงนะ
ทหารเก่าก็มาบอกว่าบอกเลยนะเหมือนนี้
มาบอกเป็นตัวเลยนะบอก
บอกเป็นตัวเลย
บอกว่าจังไดนะเล่าให้ฟังเลยนะ
ว่าเม็ดเดียว
บอกว่าจังไดนะ
บอกว่าเม็ดเดียว บอกเลขเลยบอก
ไม่แกบอกบอกเลขอะไรแกว่ายังไงนะแกเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าแกบอกยังไงนะบอกบอกอย่าเพิ่งจะ
บอกว่านั่นเนาะชุดโกนๆนั่นก็มาแกก็บอกว่า ชุดโกนๆมาใหม่ๆน่ะมามาเดินเข้ามามามาผมมาเห็นเลยอะไรก็คุยกันว่า เคยถูกทหารไหม ผมว่าเคยท่านั้นเป็นลูกศิษย์ผมเถอะว่าท่านั้นเป็นลูกศิษย์ผมตอนนี้โอเคก็ใส่ชุดเหมือนศึกบางพระจันแต่ก่อนแหละพวกนักรบแต่ก่อน
ค่ะ
ครับ มันก็มีหนวดเหมือนคาราบาวมันเงยขึ้นเงยขึ้นเนอะแล้วก็แสกกลางตัดผมเหมือนทหารเก่าแหละศึกบางพระจันนั่นแหละแกถามบอกว่าเคยซื้อหวยไหมผมว่าซื้อเออท่านั้นเดี๋ยวจะให้บอกว่าได้เลขอะไรครับ ว่าเก้าศูนย์ช่วงนั้นใหม่ๆเก้าศูนย์มาอีกมาที่สองมาอีกผมก็นั่งคุยกันตรงนี้ บอกบอกก็บอกสามตัวเหมือนกันแหละแต่ผมให้เขาผมก็เขียนให้เขาขึ้นไปให้เขาว่า เลขแปดเก้าแปดเก้าที่จริงเนี่ยแกบอกว่าห้าแปดเก้าแต่ผมไม่ให้เขา ผมให้สองตัวแปดเก้าแล้วก็ต่อมาอีก แกก็มาอีก คุยกันอีก นั่งคุยกัน พวกตาใหญ่ นั่งคุยกัน บอกว่างวดนี้ซื้อหกหนึ่งนะแกว่า มันออกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกพองวดหลังมาอีกผมก็จำไว้หรอกแกบอกงวดหลังมาว่าซื้อศูนย์หกแกออกเลขออกหกศูนย์หกศูนย์ล่างอันนั้นใช่ไหมหกศูนย์ล่างก็เก้าศูนย์ผมให้ผมให้หกให้ศูนย์หกกับเก้าศูนย์เข้าทั้งล่างทั้งบนเลย ครับ
งวดที่แล้ว
งวดที่ผ่านมาบอก
ครับงวดที่ผ่านมา ผมก็ให้
แล้วงวดนี้ฝันอีกยังไงนะฝัน
วันนี้แกก็มาบอกว่าเม็ดเดียว
งวด
เม็ดเดียว
มาแล้วพูดอะไรบ้างฮะแกแกมาแล้วพูดอะไรบ้าง
วันนี้แกว่าเก้าแปดเม็ดเดียว
บอกเป็นตัวอย่างนี้เหรอบอก
ครับ บอกเป็นตัวเลยเก้าแปดเม็ดเดียว
ตะโกนบอกเลยบอก
แกก็บอกพูดบอกแบบนี้แหละเก้าแปดเม็ดเดียวเลยแกว่าเก้าแปดเม็ดเดียว
ตะโกนตะโกนไหมหรือว่าเฉยๆ
แกก็ว่าเฉยนี่เก้าแปดเม็ดเดียว
อืมไม่ได้ตะโกนบอกเฉย
กะเป็น
อ่าบอกเฉย
คือเข้ามากี่งวดเลยติดกันสองสามงวดเลยต้นนี่
สี่งวด
สี่งวดงวดนี้งวดที่สี่วะ
ครับเข้างวดที่ห้า
งวดที่ห้า
ครับงวดที่ห้า
ๆอาจารย์ยาอืม
อ่ะโชว์หน่อยอาจารย์อย่าโชว์เลยก็ได้อะ
นี่ครับนี่
เอาโชว์เต็มๆเลยหน่อยอ่ะเอาแบบเน้นๆเลยอ่ะ
ครับนี่ เม็ดเดียว
หันมาที่ตรงๆเลยเอาชัดนี่นะครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับนะแกบอกว่าเม็ดเดียวเก้าแปด
เก่าเป็ดเม็ดเดียวนี่นะ
อ่าเก้าแปดเม็ดเดียว อันนี้
ย้อนแสงแค่
นี่เก้าแปดเม็ดเดียวกันแล้วก็ห้าศูนย์ห้าศูนย์แกว่าห้าศูนย์จะไปแกบอกว่าอย่าลืมด้วยสองหกด้วย กันไว้หน่อยแกว่า
แชร์กันด้วย
อ๋ออย่าลืมสองหก
ครับก็ ครับอย่าลืมสองหกอันนี้ของผมชอบ ครับนี่ของผมชอบให้สามตัว ครับนี่กันด้วยสามตัวของผม นี่เลขฝันสามตัว ครับนี่แหละหรือว่าว่าเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เก้าแปดอันนี้เม็ดเดียวเก้าแปด
เม็ดเดียวเก้าเป็ด
ครับเม็ดเดียวเก้าแปด
เสียงดังฟังชัดเลยแกเขียนให้ด้วยบอกเฉยๆตะโกนบอกบอก
ครับ แกบอกแกก็นั่งว่า แกก็นั่งคุยกันกับผมแล้วว่า อย่าลืมนะเก้าแปดเม็ดเดียวแกพูดแบบนี้
ตาทหารเก่า
เก้า
ครับทหารเก่า
แกเป็นทหารไปก่อน
ครับเป็นทหารแต่ก่อน ดูแล้วเป็นทหารแต่ก่อนแต่ที่ว่าถามผมว่าเป็นลูกศิษย์เขา เหมือนเป็นทหารเก่าครับ
เก้าเป็นหกก็ได้ด้วยเนาะเพราะว่า
นี่ รู้แล้วตรงๆแหละผมอะ
บอกไม่แทนกันได้อยู่
ครับ ครับแทนกันได้ครับ
อันนี้พูดกันไว้พูดกันไว้
ครับกันไว้
หกเป็นเก้าก็ได้เก้าเป็นหกก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
หกแปดเก้าแปด
ดีแล้วที่ผมชอบผมซื้อลอตเตอรี่กี่ใบแล้วห้าใบแล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ครับกลับทางกลับทางนั้นห้าใบสิบใบห้าศูนย์ก็ซื้อใบหนึ่ง
ห้าศูนย์มันมีอยู่ในหลักกิโลเนาะก็มีเนาะ
ครับ ครับ นั่นก็ออกทางหลักกิโลเลยวันนั้น
หกศูนย์ด้วยเนาะ
อ๋อ
ครับ
ออกมาบ่อยหลักกิโลออกมาบ่อยเนาะ
ครับบ่อย บ่อยแล้วถ้วย
ครับ
แก
มีคนมาไหว้เยอะไหมทุกวันนี้
ไม่มันห่าง
ห่าง
ห่างๆหน่อย
ๆครับห่างๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ดี ดีเลขผมเข้าหน่อย
ๆหกศูนย์เก้าศูนย์
ครับมา
ครับ
อันนี้งวดที่ห้าเนาะ
งวดรอบนี้งวดที่ห้า
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีเจ๊ใหญ่
ครับใหญ่ๆก็มา
เจ๊ใหญ่มา
วันที่สิบหกวันนั้นแกมาเก้าศูนย์
มา ได้เก้าศูนย์เลย เจ๊ใหญ่ที่เคยได้จากหลักกิโลเก่าเนาะ
ครับ ครับครับหลักกิโลแต่ก่อนแต่เก่าเนี่ย
ได้เป็นล้านนะเนาะ
เขาได้เป็นล้านนะมา
ช่วงนั้นน่ะ โอ้
อืม
ทีนี้ท่านเออเอ่อพี่เขาก็ไม่เคยมาอีกเลยเนาะ
ไม่เคยมาแต่เพิ่งมานี่แหละ
เพิ่งจะมาเนาะ โอ้โหมาก็ได้อีก
มาก็ได้อีก
ค่ะช่วงหลักกิโลเก่านี่ได้เป็นเป็นเป็นสิบเป็นล้านเนาะ
เป็นล้าน
ช่วงนั้นนะมีหนังมีอะไรมาฉายเนาะ
สิบล้าน นั่นแหละเป็นสิบล้าน
ค่ะ ได้จากผลส้มได้จากตาเซตา
ครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็เลขอาจารย์ยาเราก็ได้แล้วครับนี่เด้อหลักกิโลนะครับ
แต่ที่มันอยู่ไกล หนึ่งแปดสองเจ็ด
หลักกิโลนะครับก็
อาจารย์บอกว่าของอาจารย์มีหก
ที่ยังไม่ออกก็มีอยู่นี่ครับ FC
หกว่ะ
เออ
หนึ่งแปดสองเจ็ดนะครับเสียคอร
นี่ของแก
เอาอย่าลืม
ภูมิ
อย่าลืม
ของแกบอกนี่ก็ตัดผมสามตรง
นะครับนี่นะครับ
ผมผมบอก
เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับบ้านเลขที่หนึ่งแปดนะครับนี่ได้หลักกิโลนะครับกาเซ่แต่จันยายมีนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับ ดูพวงมาลัยก็เยอะนะครับ ไก่ก็เยอะ ไก่เป็นก็มีนะครับ เยอะ บ้านเลขที่หนึ่งแปดครับสาธุสาธุเด FC เด้อเดินทางมาที่จันยานะครับ เป็นแนวทาง FC เท่านั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในเรื่องเลขโชคลาภนะครับ เป็นเรื่องโชคลาภนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่ะนี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ทางโน้นก็หนึ่งหกนะครับห้าศูนย์เหมือนกันนะครับ สุรินห้าศูนย์ที่จริงหลักกิโลแอดจำจำเลขเกือบได้หมดนะครับ
ว้าว
เลขหลักกิโลจำเกือบได้หมดทุกตัวเลยนะครับ ด้านนี้สีขอสุรินทร์ก็จะมีหนึ่งหกกับห้าศูนย์
อาจารย์มาก ๆ เลยนะคะอาจารย์ยานะคะที่อาจารย์อยู่ที่หลักกิโล
นะครับ ครับนี่ก็
สวัสดี
ฝาก FC ทุกคนทุกท่านฝนตกมาฝนตกพอดีนะครับนี่ช่วงนี้ 2079 ถนนนะครับถนนหมายเลข2079ศีขรภูมิรัตนะนะครับ ก็มีอะไรก็มาได้เด้อ FC นะครับ ก็มาขอลองขอดูเผื่อมีดวงกับมีวาสนา โชคลาภกับหลักกิโลนะครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นที่มาตามอาจารย์ยาความฝันอาจารย์ยางวดที่ห้านะครับนำมาตามความฝันนะครับอะขออนุญาตลำลากันไป FC ทุกคนทุกท่านเลขก็ประมาณนี้เลยโชว์แล้วโชว์เองนะครับ ก็ลองไปจับดูถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะสำหรับตัวเลขเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอ่าลำลากันไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม